เออ เออซ้าย โอ้ย
นี่คุณ จานกินเสร็จแล้วทำไมไม่เอาไปเก็บ เนี่ยทิ้งไว้แบบเนี้ยมันก็แห้งติดจานแล้วฉันก็ล้างยากอะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวผมไปเก็บไปคุณหลบไปผมดูมวยอยู่เนี่ย เออ
แล้วถุงเท้าอีก ใส่แล้วถอดทิ้งไว้เรี่ยราดอะ ตะกร้าก็มีทำไมไม่เอาไปใส่ฮะ
เออ ตรงนั้นอะ โอ้หมดยก
คุณ ฉันเพิ่งถูพื้นไปพื้นยังไม่แห้งเลยเดินแบบนี้มันก็ไม่ลอยหมดสิ
นี่คุณ แกอีกแค่งานบ้านเนี่ยจะบ่นอะไรนักหนาวะ
ฉันไปทำงานก่อนนะ
ชุดทำงานหายไปไหนเนี่ย โอ้ ทำงานบ้านภาษาอะไรเนี่ยเสื้อผ้าก็ไม่ซักให้ ใส่ตัวเก่าไปก่อนแล้วกัน อืม นี่ จานก็ไม่ล้างเหรอเนี่ย ค่อยกลับมาล้างแล้วกัน โห โหอะไรวะเนี่ย จะสายแล้วด้วย ไปใส่แต่มันแล้วกัน พี่ ขอโทษทีนะครับพอดี ผมลืมไปเลยว่าผมมีนัดกับพี่เช้าเนี่ย
เออ เอก นี่งานที่ต้องไปนำเสนอนะ เสร็จแล้วก็แจ้งพี่อีกทีด้วย
ได้ครับ ใส่ซ้ำแค่วันเดียวเหม็นขนาดนี้เหรอวะเนี่ย
อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอ นี่ฉันซื้อกับข้าวมาให้คุณด้วย ไปกินเลยนะ
คุณ ทำไมบ้านมันรกเงี้ย
คุณเห็นมันรกคุณก็เก็บสิ
แต่ นี่มันเป็นหน้าที่คุณนะ
คุณฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ งั้นวันหยุดนี้คุณก็ทำความสะอาดบ้านหน่อยละกัน
ได้ แกอีแค่งานบ้านเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการเอง โอ้ย ล้างจานแค่นี้ทำไมปวดหลังจังวะ ทำไมตรงนี้มันขัดไม่ออกสักทีวะ แล้วทำไมผ้ามันไม่เรียบสักทีอะ โอ้ย ก็ไม่เสียนี่หว่า ก็ร้อนนี่หว่า โอ้ย ทำงานบ้านแค่นี้ทำไมเหนื่อยอย่างวะ
รู้แล้วใช่ไหมว่าการทำงานบ้านมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งด้วย อยู่ด้วยกันน่ะเราก็ต้องช่วยกันสิ เข้าใจไหม
รู้แล้วครับ เขาขอโทษนะที่เขาทำบ้านเลอะ เขาสัญญาว่าเขาจะช่วยเธอทำความสะอาดบ้าน นะ
เออ มาเดี๋ยวนวดให้
เบาๆนะ อ๋อ
ตรงนี้ไหม
เออตรงนั้นแหละ อ๋อ
คราวหลังเนี่ยก็ต้องช่วยทำงานก่อน
รู้แล้วครับ